Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth.
โอเคครับ วันนี้เรามาดูดรีมซูเปอร์คับนะครับ สีแดงล้อแดง แดงหลอน แดงหลอน นี่ครับเจ้าของรถ
นี่ครับ
เดี๋ยวมาดูชิ้นแรกก่อนเลยครับ อันนี้เป็น
ศูนย์เบรก
อ๋อ
ทั่วไป
เป็นงานทั่วไป
100 กว่าบาท
เอาแต่ก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่หรอครับ
ใช่ครับมันเป็นที่แรกเป็นดัม
เป็นดัมมาเอามาแปลง
แปลงเอาครับ ใช่ครับ
เห็นน็อตเดทเยอะนะครับเนี่ย
<laughs> นิดหน่อยครับ
สายนี่เป็นสายของอะไรครับ
ไอ้ผมก็ไม่รู้นะ
นิ้วเป็นงานทั่วไปสายถักงานทั่วไป
อ่านไม่ออก ใช่ครับนานแล้ว
ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้
ตั้งแต่ 200กว่าบาท
200 กว่าบาทอ๋อแล้วจานนี่เป็นจานของอะไร
ผมก็ไม่แน่ใจ ซื้อมานานแล้ว ราคา400มั้ง ประมาณนี้
แล้วก็ไล่เป็น น็อตเลสนะครับ
ใช่ครับ
ขอบล้อเป็นของอะไรครับ
ขอบล้อเป็น บันไซ
บันไซ สีแดงนะครับ
ใช่ครับ
ดูตรงนี้นะครับ จะเป็นน็อตเลสเป็นบางจุด
ใช่ครับ อันนี้ท่อเดินท่อเดิมเดินคอเอา
เดินคอมา พักเท้านี่ไปเจาะเองหรือว่ายังไงครับ หรือไปสับมา
ผมซื้อมือสองมาครับ
ซื้อมือสองมาได้ราคาเท่าไหร่ครับ
500กว่าบาท
ถือว่าสวยนะครับเนี่ย
นะครับ
เฮ้ยมีตรงนี้เจาะด้วย เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ดัมใช่ไหม
ฝาดำ
ฝาดัมเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้
อันนี้380มั้ง ซื้อมานานแล้ว
ประมาณนั้น มือลิง
มือลิง งานทั่วไปครับ
งานทั่วไป
ประมาณ120
พร้อมตัวนี้หรือเปล่าครับ
อันนี้ซื้อมา150
150 บาท
แล้วมีนี้
ยางหลังเป็นไซส์ของอะไรครับ
200ครับ
ไซส์200กรอบป้ายทะเบียน
ได้สี
ไซส์สีธรรมดานะ อ๋อ มีเบาะด้วยครับเบาะเอก
อันนี้เบาะเอกนาทองครับของแท้
ได้มาเท่าไหร่ครับตัวนี้
อันนี้ผมไปสับมา
สับมา
เบาะเดิมไปสับมา
อ๋อ ถือว่าสวยยังสวยอยู่ครับ มีเคยางรอครับ ใส่ครอบโซ่ โช้คยังเป็นโช้คเดิมอยู่
ใช่ครับ
แล้วไล่น็อต
อัน นี้ผมใส่
เอ้ยทำไมตรงนี้มันยาวอย่างเนี้ย
อันนี้น็อตทีแรกผมใส่อาร์มกล่องไงเพลามันเกินไม่มีตังค์ซื้อ
อ๋อ ประยุกต์หน่อยประยุกต์หน่อย
อันนี้หูผมใส่หูของ110มันจะดูต่ำๆ
อ๋อ ก็แปลกอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
พักเท้ามันเดิมเฮ้ยขาตั้งน่ารักจังครับเนี่ย
นี่ครับขาตั้ง งบน้อยคนงบน้อยครับนี่ครับ
เจาะด้วย
ใช่ครับ นี่
นี่ไล่น็อตทั่วไปครับ
ใช่ครับ
นี่บอกสเต็ปเครื่องได้ไหมครับ
อันนี้เดิมๆครับ
เดิมๆไม่มีอะไรเลย
ไม่
ไม่มีแคมก็ไม่มี
เดิมๆจริงๆเดิมจริงๆเนี่ย
เดิมๆท่อผ่ามา เรามาฟังเสียงกันดีกว่าครับ
ท่อเดิม
ท่อเดิม
นี่ครับท่อเดิม
เดินคอ
เงียบๆ
เงียบ ขนาดท่อเดิมนะครับ เดินคอมายังดังได้อย่างกับท่อผ่าหมกเลย ดูรอบคันกันครับ โอเคครับคลิปนี้ <laughs> ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ